ได้มาทำบุญร่วมกันด้วยเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะก็ไม่ได้รวมตัวกันนานแล้วก็มีโอกาสดีๆอย่างนี้เราก็ได้มาทำบุญร่วมกันเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
ใช่รวมตัวกันแต่ละครั้งแล้วรู้สึกว่ามาทำบุญด้วยเนี่ยนะบอกเลยว่าอิ่มบุญทั้งพวกเราด้วย
ใช่
แฟนคลับของพวกเราด้วยวันนี้ประมูลกัน ได้พอเยอะพอสมควรนะ
350,000 กว่าบาท
350,000 กว่าบาทซึ่ง
เราไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้ด้วยนะ
ใช่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนแบบว่ามีคนไทยสมัยนี้แบบว่ามีน้ำใจแบบทำบุญกันเยอะ และเงินที่ได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะเขาเอาไปบริจาคสะใจไทยสะใจไทย
ของสมเด็จพระเทพ
ใช่ของ
ใช่
ทหารผ่านศึกซึ่งน่าสงสารมากนะ
ใช่เพราะว่าแบบเขาแบบปกป้องประเทศเพื่อพวกเราทุกคน
ใช่แล้ววันหนึ่งเขาต้องสูญเสียขาแขนหรืออะไรไปอย่างเงี้ยแล้วไม่สามารถจะเลี้ยงครอบครัวได้ครับผมก็วันนี้ก็ทุกคนเห็นอกเห็นใจทหารก็มาร่วมกันทำบุญกันมากพอสมควรแล้วนอกจากจะมีเสื้อผ้าที่ของพวกเราประมูลแล้วเนี่ยยังมี ฝีภาพ
ฝีพระ
ของ
องค์พระเทพค่ะ
ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละอย่างสวยๆทั้งนั้นเลยเมื่อกี้ผมไปแอบดูมาแล้วผมมีกระเป๋ามีแก้วอะไรมากมายซึ่งวันนี้อิ่มบุญมากๆครับ
เคยทำงาน DIY ไหม เคยทำงาน DIY
ก็สำหรับดีดีเคยแบบพวกแบบกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย
สมุดทำของกำไร
ทำเล่นๆ
ใช่ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนของชิ้นใหญ่อะที่เราสามารถเอาไปใช้ได้อย่างจริงจัง
ทำมากด้วย
เรารู้สึกว่าตอนเราทำเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยคือกุศลนะ อันยิ่งใหญ่ที่เราจะให้ทุกคนเนี่ยมาประมูลแล้วก็นำเงินไปบริจาคเพื่อการทำบุญเนี่ยเรายิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบรู้สึกใส่ใจในการทำมากลงรายละเอียดในการทำมาก และผมเนี่ยเป็นผู้ชายไงพวกเราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรกันแบบนี้ ไม่ค่อยได้มาแบบนั่งจีบนั่งร้อยอะไรใช่ แต่เราใช้ความรู้สึกทำจริงพูดเลยครับ
ใครได้เยอะสุด
นี่พรีเซนเตอร์เลย
อะไรนะครับ
จำได้ไหมเท่าไหร่
ประมาณแสนกว่าบาท <laughs> จำไม่ค่อยได้เหมือนกันก็ขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะไม่ใช่แค่ของผมคนเดียวขอบคุณทุกๆคนที่ มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ ก็ชาติหน้ายังไงเราก็ได้เจอกันอีกแน่นอนนะฮะ
น้อยหน้าได้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
จำได้ไหม80,000
ของผม 82,222 บาท ครับ
ใจชื้นและใจชื้นได้
ใจชื้นใจใช่แล้วจริงๆเราทำมากน้อยไม่เราไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเราคิดถึงว่าทุกคนทำแล้วสบายใจ happy มีความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำแค่นี้ผมว่าทุกคนได้บุญเต็มที่แล้ว
ฝั่งนี้บ้างดิวเป็นไงบ้างได้ทำบุญ
ก็ดีใจครับที่อย่างน้อยก็คือแบบว่า คนก็แบบเห็นความสำคัญของการทำบุญมากแบบว่า ทำบุญกันแบบว่า ด้วยจิตจริงๆอ่ะด้วยใจจริงๆอ่ะ
จริง
จริงเวลาพวกเราไปทำบุญก็ไม่ค่อยมีเนาะ
ใช่
ใช่พวกเราทำงานไงพอครั้งหนึ่งได้มาทำแล้วเราได้ทำร่วมกับคนที่เรารักด้วย ได้ทำร่วมกับแฟนคลับที่เราแบบรู้สึกรักอะไรอย่างเงี้ยยิ่งมีความสุขไปใหญ่แฟนคลับมีความสุขเรามีความสุขทุกคน happy กลับบ้านนอนสบายครับ
งานนี้เป็นงานที่ดีเนาะ
ใช่ครับ
อยากให้จัด หลายๆรอบนะ
ใช่ครับ
แล้วใครที่อยากจะได้ผลงาน ของทหารที่ทำบุญด้วย
นี่เลยครับ ด้านข้างเลยเขาขายอยู่เลย แก้วเอ่ยกระเป๋าเอ่ย
มีเต็มไปหมดเลย
ทุกอย่างหลายอย่างมาก
เดี๋ยวมีเสื้อของเราด้วย
นี่วันนี้เราจะแจกลายเซ็นด้วยใครที่ซื้อเสื้อของเรา
เฉพาะเสื้อแบบนี้
นะฮะเสื้อเฉพาะเสื้อแบบนี้สีนี้และตัวนี้แบบนี้เลย
ครับผม
พร้อมลายเซ็นของพวกเรา
ใช่รับรองว่าใกล้ชิดแน่นอนครับ
เซ็นให้กับมือเลยใช่ไหม
กับมือแล้วแบบว่าตั้งใจ
ใช้ลายเซ็น
ใช้หัวใจและข้อมือ จะบอกว่าใช้ใจเซ็นอย่างเดียวมันเซ็นไม่ได้ครับ
ฝั่งนู้นบ้างค่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะ
เป็นไงบ้างบอกว่าได้ ทำแบบนี้แล้วได้ประมูล
ก็เป็นความรู้สึกดีๆ ที่เรามีร่วมกันค่ะในแต่คนแล้วก็ทั้งแฟนคลับด้วยทุกๆบ้านเลย แล้วก็หลายๆคนที่มาบางคนอาจจะไม่ใช่แฟนคลับแต่ว่ามาร่วมซื้อของแล้วก็ร่วมบริจาคเงินด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความรู้สึกดีๆที่เรามีให้กัน
ครับก็ขอบคุณที่คอยสนับสนุนเราแล้วร่วมงานแบบนี้ด้วยกันครับ เพราะว่ามันเป็นการช่วยเหลือคนไทยด้วยกัน ก็อยากจะให้มาร่วมงานแบบนี้กันเยอะๆครับขอบคุณ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึงขอบคุณ Dapper ค่ะ ขอบคุณ Dapper ที่จัดงานดีๆขึ้นมาให้พวกเราได้มารวมตัวกัน 8 คนแล้วก็ทำบุญด้วยกันกับแฟนคลับด้วยค่ะ
แน่นอนครับ
มาแน่นอนค่ะ
ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวต้องรอดูนะ
ใช่ค่ะ